สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูขวัญ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้มีผู้ชมหลายคนมากมาย
สวัสดีค่ะคุณครูขวั ญ
โอเคสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมง Gakken นะคะ การทดลองวิทยาศาสตร์ คราวที่แล้วจำได้ไหมว่าเราทดลองเรื่องอะไร ว่าเราดูการทดลองเรื่องอะไร
ดุกดิกลูกวัว
ดุกดิกลงขวด ถูกต้อง
มีคน
การที่เอาลูกโป่ง ลงไปในขวดได้นะคะ ก็คือดุกดิกลงขวดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีการทดลองที่น่าตื่นเต้นมาให้ดูเหมือนกันนะคะ ชื่อว่า บีบขวดน้ำด้วยมือเปล่า นักเรียนดูนี่
ด้วยมือเปล่า
นับดาวปิดไมค์ก่อนนะคะ นับดาว ปิดไมค์ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือ ขวดน้ำพลาสติก ถ้า เรานะคะ ไม่ใช้มือบีบมัน เราจะทำยังไงให้ขวดน้ำมันบุบได้ เดี๋ยวมาดูกัน เราจะมีวิธีการที่ทำให้ขวดน้ำบุบได้ด้วยมือเปล่า โดยที่เราไม่ได้บีบมันไปเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอที่คุณครูได้ทำการทดลองมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะคะ ตอนที่ดูวิดีโอนะคะ เสียงตอนที่คุณครูทำมันค่อนข้างจะค่อยนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจฟังไม่เปิดไมค์พูดนะคะ การทดลองนี้มีชื่อว่าบีบขวดน้ำพลาสติกด้วยน้ำร้อน เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ก็จะต้องมีขวดพลาสติก มีน้ำร้อน มาดูกันว่าน้ำร้อนมันทำให้ ขวดน้ำพลาสติกบุบได้ยังไงนะคะ ไปดูวิดีโอกันนะคะ ต้องตั้งใจฟังด้วยนะ เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างจะค่อยนะคะวิดีโอนะคะ
JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV On a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูขวัญนะคะ ในรายวิชา Gakken ค่ะ ในชั่วโมง Gakken วันนี้นะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้ การทดลองของเรานะคะ มีชื่อว่า บีบขวดน้ำพลาสติกด้วยน้ำร้อนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทำการทดลองในชื่อเรื่องว่า บีบขวดน้ำพลาสติกด้วยน้ำร้อนกันค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ก็จะมีขวดน้ำพลาสติกนะคะ มีอ่างน้ำนะคะ แล้วก็จะมีผ้านะคะไว้จับขวดที่มันร้อนหรือกาน้ำที่ร้อนนะคะ แล้วก็มีกาน้ำร้อนนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ
การทดลองอันนี้นะคะ ค่อนข้างจะอันตรายนะคะ เพราะว่ามีน้ำร้อนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆจะทำการทดลองอันนี้ก็ต้องมีผู้ปกครองเช่นกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพราะเราต้องใช้น้ำร้อนนะคะ ไปดูกันต่อนะ
ข้อควรระวังในการทำการทดลองในวันนี้นะคะ ก็คือ จะต้องมีผู้ปกครองหรือคุณครู อยู่ด้วยในการทำการทดลองครั้งนี้นะคะ เพราะว่าอะไรเหรอคะ เพราะว่าเรามีน้ำร้อนเอง ซึ่ง มันเป็นน้ำที่อันตรายนะคะ มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมีผู้ปกครองหรือคุณครูคอยอยู่ข้างๆหรือคอยช่วยทำการทดลองครั้งนี้นะคะ เอาละค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทำการทดลอง โดยจะทำให้ ขวดน้ำพลาสติกนั้น บุบได้นะคะ หรือบีบไปได้นะคะ โดยที่คุณครูจะไม่ใช้มือเลย เด็กๆคิดว่าทำได้ไหมเอ่ย เราจะมาดูการทดลองกันเลยนะคะ
นักเรียนจับตาดูการทดลองให้ดีนะว่าขวดน้ำมันบีบมันบุบได้ยังไงนะคะ
อันดับแรกนะคะคุณครูจะ ทำการไล่มนต์ ในขวดน้ำพลาสติกอันนี้นะคะ
มีมนต์ด้วยค่ะ
มีมนต์ด้วยใช่ไหมคะ
มีมนต์ด้วยครูใส่น้ำร้อนแล้วนะ นักเรียนเห็นไหมว่าขวดมันบุบเองอ่ะ
ไม่ทันจะไล่หมดเลยค่ะเด็กๆขวดน้ำ
ใส่ไปใหม่
มันบุบไปเองแล้วนะคะเด็กๆ
เห็นไหมขวดมันบุบเองเห็นไหมคะ
คุณครูใส่แค่กระติกนึงเหรอคะ
เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เห็นไหมขวดมันเบี้ยวแล้วเห็นไหมนักเรียน
เด็กเห็นไหมคะว่า
และเห็นอะไรข้างในขวดไหมคะเห็นไหม
เห็นไหมคะว่ามันค่อยๆ
ในขวดมีอะไรอยู่เอ้ยในขวดมีอะไรอยู่ข้าง
น้ำร้อน
น้ำร้อนครูเททิ้งหมดแล้วแต่มันมีอะไรลองดูซิมันมีอะไรลักษณะมันคืออะไร
ไอร้อน
ไอน้ำมันเกิดไอน้ำได้ยังไง นะคะ มันเกิดจากการที่ ไอ น้ำร้อนใช่ไหมมันมีไอใช่ไหมคะมันเข้าไปอยู่ในขวดมันก็ทำให้เกิดการควบแน่น กลายเป็นหยดน้ำสังเกตได้ว่าในขวดน้ำเนี่ยมันมีหยดน้ำที่เป็นไอน้ำติดอยู่ นะคะข้างในขวดเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่อยๆบุบมาเองนะคะ บิดเบี้ยวเองเลยค่ะ
เห็นไหมมันบุบเองมันค่อยๆบุบตอนนี้เบี้ยวหมดแล้ว
เห็นไหมคะเด็กๆคุณครูไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ใส่น้ำลงไปเท่านั้นเอง ขวดมันสามารถ บุบเองได้โดยที่คุณครูไม่ได้บีบ
เห็นไหมแล้วคุณครูไม่ได้บีบนะมันบุบเอง
ไม่ได้ใช้มือบีบเลยนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้ บีบไปเยอะมากแล้วค่ะตอนนี้ จนมันจะบีบแป๊บจนจะแป๊บแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมมันถึง บีบได้แบบนี้นะคะมันถึงบุบไปได้แบบนี้ เด็กๆรู้ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะมาสรุป การทดลองนี้นะคะเขียนด้วย ว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร ใครลองคิดคำตอบได้เนี่ยลองตอบมาก่อนเลยนะคะว่าเป็นเพราะเหตุใด ทำไมขวดน้ำพลาสติกถึงบุบเองได้ค่ะ
ทุกคนได้ดูการทดลองแล้วคิดว่าเพราะอะไรคะ ทำไมขวดน้ำพลาสติกมันถึงบุบเองได้
เพราะไอน้ำค่ะ
เพราะไอ้น้ำทำให้บุบเหรอ
ไอร้อน น้ำร้อน
น้ำร้อนมันทำให้บุบได้ยังไงอะ รู้ไหม คุณครูจะอธิบายนะคะ มันเกิดจากที่เราใส่น้ำร้อนเข้าไปในขวดใช่ไหมคะและในขวดมันก็จะ เกิดไอน้ำขึ้นมาไอน้ำเนี่ยมันก็ไปไล่อากาศซึ่งในขวดก็มีอากาศอยู่นั่นเองนะคะไอน้ำก็ไปไล่อากาศออกจากขวด เมื่ออุณหภูมิในขวดมันลดลงอะค่ะไอน้ำก็จะควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำที่เราเห็นที่คุณครูบอกอะที่มันมีหยดน้ำเล็กๆอยู่ข้างในขวดหรือที่เราเรียกว่าไอนั่นแหละค่ะไอน้ำนั่นน่ะนะคะติดอยู่ในภายในขวดด้วยนะคะ ความดันอากาศนะคะที่อยู่นอกขวด มันก็เลยดันขวดน้ำให้บุบลงไปได้ เพราะฉะนั้นมันเกิดจาก ความดันอากาศที่อยู่ข้างนอกขวดนั่นเองมันไปทำให้ขวดบุบเองได้นะคะ อันนี้ก็คือการทดลองที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะว่าข้างในขวดมันไม่มีอากาศแล้วไง มันมีแต่ไอน้ำเท่านั้นนะคะ อากาศข้างนอกที่มันมีความดันมากกว่ามันก็เลย บีบขวดน้ำให้บุบได้ ถ้าเด็กๆอยากจะลองดูก็ได้นะคะไปทำการทดลองได้แต่ว่าจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะเพราะว่ามันมีน้ำร้อนนั่นเองมันอันตรายนะคะลองดูซิว่าขวดมันบุบเองจริงหรือเปล่า อะไรนะคะ
ถ้ามือเราไปโดนน้ำร้อนมันมือจะพอง
มือจะพองแน่นอนค่ะมันก็จะปวดแสบปวดร้อนนะคะ มันก็จะเป็นอันตรายได้นะคะเราก็ต้องมีผู้ช่วยมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่นะคะอยู่ด้วยถ้าจะทำการทดลองอันนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาบันทึกการทดลองทุกคนหยิบสมุด Gakken บันทึก Gakken ขึ้นมาด้วยค่ะ
มาแล้ว
นักเรียนเห็นหน้าจอใช่ไหมคะ เห็นหน้าจอไหมคะแยม
ค่ะ
เห็นนะคะ เขียนวันที่ก่อนเลยนะคะวันที่ 24นะคะวันนี้ เดือนมิถุนายนนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะคะจุนจ้าน จุนจานปิดไมค์ยังคะจุนจาน โอเคค่ะ ปีพศนะคะ 2564 ชื่อนามสกุลอายุนักเรียนก็เขียนเหมือนเดิม มาเขียนถึงการทดลองที่ทำวันนี้กันดีกว่า การทดลองวันนี้มีชื่อว่า บีบขวดน้ำด้วยน้ำร้อนบีบขวดพลาสติกด้วยน้ำร้อน นักเรียนคิดว่าการทดลองที่สนุกที่สุดในเรื่องนี้คืออะไรคะ
เทน้ำใส่ขวดครับ
เอาน้ำร้อนใส่ขวดเหรอ คือสนุกแล้วใช่ป่ะ เอาน้ำร้อนใส่ขวด
ไม่สนุก
อ่า
รู้ว่าตอนที่ขวดมันที่ลงแบนๆนะ
ตอนที่อะไรนะลูก
ตอนที่ขวดมันกำลัง
อ๋อ ตอนที่เราเห็นว่าขวดมันบุบเองได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค การทดลองที่สนุกที่สุดก็คือ เมื่อใส่น้ำร้อนในขวดแล้วขวดมันบุบเองได้นั่นเองนะคะ ในขวดพลาสติกนะคะ ลายมือนะคะ ให้นักเรียนเขียนลายมือสวยๆตัวบรรจงนะคะ เมื่อใส่น้ำร้อนในขวดพลาสติกแล้วขว
มันคำว่า คุณครูครับขยายให้หน่อยครับ
ดพลาสติกบุบเองได้นะคะ
เอาขยายให้หน่อย
ขยายเหรอคะ
หมดละ คุณครูครับขยายให้หน่อยครับ 170นะครับ
ทีนี้นะคะเราก็จะมาเขียนเหตุผลว่าทำไมมันถึงบุบเองได้ ที่เป็นเช่นนั้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะ ก็เหมือนกับที่คุณครูสรุปให้ฟังใช่ไหมคะ ไอน้ำไล่อากาศออกจากขวดนะคะเมื่ออุณหภูมิลดลงไอน้ำก็จะควบแน่นเป็นหยดน้ำนะคะความดันอากาศที่อยู่ภายนอกจึงบีบขวดน้ำ จนบุบได้นั่นเองนะคะ
เราจะเขียนการที่เป็นเช่นนี้เพราะไอน้ำไล่อากาศออกจากขวดเมื่ออุณหภูมิลดลงไอน้ำจะควบแน่นเป็นน้ำนะคะความดันอากาศภายนอกขวดนะคะก็เลยบีบขวดจนบุบได้อันนี้ก็คือ สาเหตุที่ทำไม ขวดมันบุบเองได้นั่นเองนะคะ ก็เกิดจากความดันอากาศอีกเช่นกันคล้ายๆเหมือนกับการทดลองครั้งที่แล้วเลยนะคะที่ลูกโป่ง ใส่น้ำลงไปในขวดได้ดุกดิกลงไปในขวดได้ก็คล้ายๆกันนะคะเกิดจากความดันอากาศนั่นเอง
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณครูขออธิบายเรื่องการวาดรูปนิดนึงนะคะแป๊บหนึ่งนะคะคนที่ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็คือภาพที่คุณครูวาดเองเห็นไหมคะก็จะมีขวดน้ำ
คุณครูคะ
แล้วก็มีใส่น้ำร้อนเข้าไปใช่ไหมคะก็จะมีไอน้ำขึ้นมาหลังจากนั้นขวดน้ำมันก็กลายเป็นขวดน้ำที่บุบ นักเรียนอาจจะวาดประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ระบายสีได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ
วาดตามคุณครูดีกว่า วาดตามคุณครู
ได้ค่ะจินตนาการเองได้เลยค่ะ
คุณครูขอเขียนแป๊บนึงได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวจะแชร์กลับไปที่เดิมนะคะเดี๋ยวอธิบายเรื่องการวาดภาพนะคะ นักเรียนอาจจะวาดแบบนี้ก็ได้นะคะหรือใครอาจจะ จินตนาการวาดเองก็ได้ไม่ผิดนะคะ
วาดยังไงก็ได้เหรอคะ
วาดได้ค่ะ วาดยังไงก็ได้ค่ะ จะวาดเหมือนที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะวาดจากที่ดูการทดลองเมื่อกี้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะในวิชา Gakken นะคะ ก็ครูก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ การทดลองที่มีชื่อว่าบีบขวดน้ำพลาสติกด้วยน้ำร้อนนะคะ การที่ขวดน้ำพลาสติกสามารถบุบเองได้เกิดจากการที่เราใส่น้ำร้อนลงไปในขวด แล้วน้ำร้อนนั้นก็มีไอน้ำเกิดขึ้น ไอน้ำก็ไปไล่อากาศในขวดจนหมดทำให้อุณหภูมิลดลงนะคะ ในขวด ไอน้ำในขวดก็เลยควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ ถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะ ในขวดพลาสติกจะมีหยดน้ำเล็กๆอยู่ข้างในนะคะ และความดันอากาศที่อยู่ข้างนอกขวด มันก็เลยดันให้ขวดมัน บีบเองได้ บุบเองได้นั่นเองนะคะ การทดลองครั้งนี้นักเรียนสามารถทำการทดลองได้ แต่ว่าอย่างที่ครูบอกจะต้องมีผู้ปกครองนะคะ ดูแลด้วยเพราะว่าใช้น้ำร้อนอาจเป็นอันตรายได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะในวิชา Gakken ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
ครูขวัญคะหนูขอดูต่อได้ไหมคะสวัสดีครับขอค้างไว้ได้ไหมอันนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ